วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยน IP address นะครับสำหรับ driver printer นะครับที่ support LAN นะครับ อย่างเช่นที่ผมจะยกตัวอย่างดังต่อไปนี้นะครับ เป็นเครื่อง LQ2190 นะครับ เดิมผมตั้ง IP address ไว้เป็นตัวหนึ่งนะครับ แล้วคราวนี้ผมมีการเปลี่ยนเครื่องนะครับ ที่เป็นการ์ด LAN อีกตัวหนึ่งนะครับ วิธีการนะครับจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ สำหรับเครื่องปริ้นนะครับที่มีการ์ด LAN แบบนี้นะครับ ก็จะง่ายต่อการ support เครื่องปริ้นใน driver ในระบบ LAN นะครับ คือเรามีการเปลี่ยนตัวการ์ด LAN นะครับ แล้วต้องการเปลี่ยน IP address นะครับ สามารถทำได้แบบนี้ครับ เข้าไปที่หัวข้อ Driver and Printer นะครับ คลิกขวานะครับ Open in New Window นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว driver เดิมของผมนะครับ ซึ่งมันเป็นการ์ด LAN IP อื่นนะครับ ให้ไปที่ Printer Property ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะเข้าไปที่หัวข้อ Port ครับ เมื่อเราเข้าไปที่หัวข้อ Port นะครับ จะสังเกตนะครับ IP address เดิมเป็นจุด100นะครับ ผมจะแก้เป็นจุด99นะครับทำการ add port ใหม่ครับ โดยที่ผมไม่ต้องลบ driver เก่านะครับ แล้วก็เข้าไปที่ตัว Standard TCP/IP ครับ New Port ครับ กด Next ครับ คีย์หมายเลขตัว IP address ใหม่ลงไปนะครับ เมื่อเราได้แล้วนะครับ กด Next ครับ Finish ครับ ปิดของเดิมไปนะครับ แล้วก็ทำการ apply ของใหม่ครับ สังเกตนะครับว่าเราทำการเลือกพอร์ตใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ตัว driver printer กันครับทำการ refresh สักครั้งก่อนนะครับ ผมทำการ test print แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เครื่องปริ้นก็ทำการสั่งปริ้นครับ สังเกตได้จาก IP address ที่อยู่หน้า test page นะครับ นี่ครับคือ IP address ที่เราตั้งไว้ครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องลบ driver ใหม่แล้วครับ แค่เปลี่ยน add port ใหม่เท่านั้นเองครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจเครื่องปริ้นนะครับ ตัวทาง CS Solution เรามีเครื่องปริ้นราคาประหยัดนะครับ ในราคา 15,000 บาทนะครับ ในรุ่น 2190 นะครับ สามารถติดต่อทุกช่องทางของ ซีอีโอตู๋ นะครับ แล้วก็เรามีเครื่องปริ้นให้เช่าด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นเครื่องเช่าอยู่นะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาทางทีมงานและผมได้ครับ